สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เพจประตู Ira.Stainless นะคะ ด้านหลังที่ลูกค้าได้เห็นนี้เป็นประตูสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะ งานดีไซน์สวยงามมากเลยค่ะ ของร้าน Ira.Stainless นั่นเอง สแตนเลสสามศูนย์สี่ไม่เป็นสนิมนะคะ วัสดุที่เราใช้นะคะ เป็นแบรนด์มีคุณภาพไม่ตกเกรดนะคะ เป็นคุณภาพที่สูงด้วยนะคะ มีใบรับประกันสแตนเลสให้ลูกค้าด้วยนะคะ โครงสร้างสแตนเลสสามศูนย์สี่ค่ะ ตัวภายในลายเป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะคะ ชุดอุปกรณ์ติดตั้งสแตนเลสสามศูนย์สี่ยกชุดนะคะ ช่องรั้วนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ช่องนะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ งานดีไซน์สวยจริงๆระยะห่างของช่องไฟนะคะ จะอยู่ไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ ต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ บ้านลูกค้าอยู่ตรงข้ามนะคะ หอสมุดนะคะ อำเภอนาดีนะคะ จังหวัดปราจีนนั่นเอง ประตูเป็นประตูบานเลื่อนตรงนะคะ เก็บข้างค่ะ ติดตั้งระบบรีโมทนะคะ แล้วก็มีประตูเล็กไว้เข้าออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะคะ ประตูเปิดค่ะ ลูกค้าติดตั้งระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรายังติดตั้งเอ่อแมนนวลให้ลูกค้าก่อนค่ะ เพื่อเช็คระบบนะคะ บ้านลูกค้าก็สวยงามมากเลยค่ะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ เราจะพาให้รับชมนะคะ ล้อและรางเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะคะ ด้านในนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ จะเป็นงานดีไซน์นะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยค่ะ ลายนี้สวยมากๆเลยค่ะ ช่องรั้วมีอีกหลายช่องเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไอราพารับชมนะคะ นี่การติดตั้งประตูเล็กนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาเก็บสีกำแพงตามหลังค่ะ เดี๋ยวเราพาไปรับชมด้านหลังของประตูใหญ่นะคะ ชุดติดตั้งเสากันล้มนะคะ จะเป็นใหญ่มาก จะเป็นชุดคู่นะคะ เนื่องจากประตูนะคะ มีขนาดกว้างประมาณเจ็ดเมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรค่ะ เราติดตั้งรีโมท บี เอส เอ็ม นะคะ ของอิตาลีให้ลูกค้านะคะ ตัวใหญ่ค่ะ เป็นรับน้ำหนักได้ สองพัน กิโลค่ะ เดี๋ยวประตูเลื่อนปิดให้หน่อยนะคะ เราจะให้ช่างเลื่อนปิดประตูให้เรานะคะ โอเคค่ะ ประตูสแตนเลสนะคะ ภายในลายเป็นอลูมิเนียมนะคะ จะมีน้ำหนักเบานะคะ สามารถลากจูงด้วยแรงคนได้เลยค่ะ เบามากถึงบานจะใหญ่นะคะ แต่น้ำหนักไม่มากค่ะ ล้อและรางสแตนเลสสามศูนย์สี่ค่ะ ลื่นสบายเลยค่ะ สวยงามจริงค่ะลายนี้นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาหาแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากร้านไอราไว้ด้วยนะคะ ไอราประตูสแตนเลสค่ะ ลากันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ